สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์และชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมกราคม 2566 ของท่านที่เป็นชาวสิงห์ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ท่านใดทราบลัคนาดูตามลัคนาก่อน ท่านใดขี้เกียจหาลัคนาก็ดูตามราศีก็ได้วันที่แบ่งแบบไทยนะคะ ราศีสิงห์คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ การอ่านพลังงานนี้เป็นการอ่านภาพรวมชาวสิงห์ทั่วโลกมาผสมปนกัน บางอย่างอาจจะตรงบางอย่างอาจจะไม่ตรงหรือเกิดสลับด้านกับชีวิตจริงของเราไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนจะมีพื้นดวงชะตาที่แตกต่างกันเหมือนลายนิ้วมือนะคะ แต่ตรงเนี้ยเรามาไม่ได้ดูเฉพาะบุคคลเรามารวมกันหมดเลย ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นของเราเฉียดๆอะไรอย่างเงี้ยหรือบางส่วนเป็นของสิ่งท่านอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆฟังแล้วไม่ต้องเครียดนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปประยุกต์ใช้เท่านั้น แนะนำให้ดูทั้งคลิปแบบไพ่ยิปซีและคลิปของอาจารย์ท่านอื่นๆ ที่เป็นการคำนวณจากดวงดาวประกอบกัน จะได้แนวทางที่มากและก็ชัดเจนมากขึ้น เอ๊ะ พูดถูกไหม จะได้แนวทางในการนำไปใช้ในชีวิตได้มากขึ้น ได้ชัดเจนและก็ละเอียดขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังไม่เท่ากับการดูดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผู้อ่านจะดูเรื่องการงานการเงินชีวิตทั่วๆไปแล้วก็โชคลาภนะคะ ส่วนเรื่องความรักจะมีแยก ให้อีกต่างหาก ก็จะมีทุกสถานะเลย รอติดตามกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่ ยังคงติดตามกันอยู่นะคะท่านที่กดซับท่านเดิมๆ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดซับให้ใหม่ขอบคุณมากๆนะคะ มาค่ะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ผู้อ่านเองก็ลัคนาสิงห์นะ แต่ว่าราศีมิถุนนะคะ ก็จะดูให้ตัวเองด้วยแหละนะ ประกอบกัน การงานนะคะของชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ค่ะ ว้าว ได้ The Wheel of Fortune พลังงานดีมากนะคะ ถ้าเฉพาะของใบนี้ใบเดียวเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข่าวที่ดี คุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเลื่อนขั้น การได้รับการโปรโมท การได้รับ การยอมรับ การมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จ รองานก็จะได้งาน ว่างงานก็จะมีงานทำ งานที่ทำอยู่แล้วก็จะประสบความสำเร็จดีขึ้น มีการพัฒนา มีการก้าวหน้า ท่านใดที่ทำอาชีพอิสระ ค้าขายอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมาก ธุรกิจออนไลน์จะโดดเด่นมาก ดีมาก คุณกำลังที่จะได้ก้าวขึ้นไปสู่ผู้ตำแหน่งของการเป็นผู้บริหารนะ ถ้าหากคุณไปสอบเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะสอบผ่านนะคะ หรือคุณจะได้รับการอวยยศอะทำนองนั้น ดีมากเลย การงานดีมากเลยนะคะ เจ็ดดาบ คุณเอาตัวรอดได้เก่ง ถ้าพูดถึงตัวเอง ถ้าพูดถึงตัวสิงห์เองเนี่ย ไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตาม คุณเอาตัวรอดเก่ง คุณมีไหวพริบดี คุณมีไหวพริบปฏิภาณ คุณมีญาณสัมผัสที่ดี ที่จะสามารถพลิกแพลงสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดี จากหนักกลายเป็นเบา หรือ คุณสามารถจัดการบริหาร การงานของตัวเองได้ดี แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านาย คุณจะมีลูกน้องที่ค่อนข้างหัวหมอนิดนึง แต่คุณรู้ทันเขาหมดนั่นแหละ บางทีคุณอาจจะทำเป็นเหมือนไม่รู้นะคะ แต่จริงๆคุณรู้ทันเขาหมด เขาอาจจะ แต่เขาก็หัวหมอแบบเด็กๆอะนะ คือยังไงกึ๋นก็ไม่สู้คุณอยู่แล้วอะนะคะ ลูกน้องอาจจะหนีงานโดดงานบ้างอะไรบ้างนะคะ ช่างเขาเถอะนะคะ เบาๆเล็กๆ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คือคุณบริหารจัดการอยู่ คุณเอาอยู่ คุณคุมลูกน้องได้ ใครจะ หัวหมอ ใครจะ แอบเอารัดเอาเปรียบยังไง คุณเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมเขาหมดเลย คุณควบคุมเขาได้หมดเลย เห็นไหม ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่เป็นเจ้านาย คุณอยู่ในระดับผู้ปฏิบัติการ คุณมีเจ้านายก็ตามนะคะ ถ้าหากคุณมีเจ้านายแล้วคุณเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยนะคะ ผู้อ่านมองว่าต่อให้คุณพยายามที่จะหลบหลีกหรือพลิกแพลงหรือแบบ ปลิ้นไปทางไหน เจ้านายเขาก็รู้ทันคุณอยู่ดีนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจะโดดงาน อยากจะพักเหนื่อยจังเลย ไม่อยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันสุดท้ายมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายของคุณเขาเป็นคนเก่ง เจ้านายของคุณเขาคุมได้ เขาดูแลลูกน้องได้ดีนะคะ เขาดูแลลูกน้องได้ดี มันทำให้คุณชาวสิงห์เนี่ย คุณจะปกปิดปิดบังอะไรเขา เขาก็รู้ทันหมดนะคะ ชาวสิงห์บางทีอาจจะเบื่อเจ้านายตรงนี้นะ เขาอาจจะ จู้จี้จุกจิกร่ำไรพูดแล้วพูดอีกสั่งแล้วสั่งอีกหรืออะไรทำนองเนี้ย ทำให้คุณรู้สึกเบื่อเจ้านายจัง ฉันอยากจะหนีจังเลย ฉันไม่อยากเจอหน้า เจ้านายมาทางซ้ายฉันออกประตูซ้ายฉันออกประตูขวา เจ้านายขึ้นชั้น2ฉันลงชั้น1อะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าผู้อ่านมองว่าหน้าที่การงานของคุณมันเป็นไปได้ด้วยดีนะ ว้าว สามดาบมาทำไมเนี่ย สามดาบกับ3ถ้วยนะคะ สามดาบกับ3ถ้วย แล้วก็2เหรียญ เดี๋ยวนะ ขอดู แล้วก็1ไม้ ผู้อ่านมองว่าคุณเบื่อมากกว่านะคะ คุณเบื่อ คือถ้าคุณอยู่ในระดับที่เป็นเจ้านาย มันจะคนละฟีลกับลูกน้องเลยนะ ถ้าคุณเป็นอารมณ์เจ้านาย คุณจะจู้จี้จุกจิก คุณจะคุมลูกน้อง คุณจะตามติดใจเขาเลยว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาไม่สามารถที่จะรอดพ้นสายตาของคุณได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องนะ คุณจะกลายเป็นว่าเบื่อเจ้านายนะคะ คุณจะขยับเขยื้อน จะหลบจะหลีก ไปทางไหนก็โดนเพ่งเล็งตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะหนีไปเที่ยวหน่อยก็ไม่ได้ จะหยุดพักหน่อยก็ไม่ได้ ทำงานงกงกงก เจ้านายไม่มาดูตอนนี้ แต่พอเวลาคุณพักคุณเบรก คุณแวบเข้าไปเช็คเฟซ เจ้านายดันมาเจอ หรืออะไรทำนองนี้ ถ้าคุณเป็นลูกน้องมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆบ้าง เล็กๆเบาๆนะคะ แต่โดยรวมมันโอเคอะ โดยรวมดีมากเลยนะคะ คุณมีทีมงานที่ดี คุณมีทีมเวิร์กที่ดี โอเค ในทุกๆองค์กร ในทุกๆสายงาน มีทั้งคนดีและคนไม่ดี มีทั้งคนที่ชอบเรา แล้วก็คนที่ไม่ชอบเรา คนที่คอยขัดใจเรา เราเสนออะไรไปก็แบบขัดเราตลอด นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แบบงัดอยู่กับเราตลอดมันก็มีนะคะ หรือบางทีเจ้านายอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงบาดลึกเข้าไปในหัวใจของเราอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกน้อยๆบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต ว่านมองว่าคุณสามารถปล่อยผ่านได้ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน เพิกเฉยได้ก็เพิกเฉย ไม่ต้องเก็บมาคิดมากนะคะ ตั้งใจทำงานของเราไปเลย นะคะ เนี่ย ไม่ต้องไปนอย ไม่ต้องไปน้อยใจ ไม่ต้องไปรู้สึกว่าด้อยค่า ไม่ต้องไปรู้สึกว่า เสียเซลฟ์กับคำพูดของเจ้านายที่เขาติเรามา คุณตั้งใจทำงานของคุณให้เต็มที่เลย อันไหนปรับปรุงได้แล้วก็ปรับปรุง อันไหนเต็มที่แล้วมันก็แค่นั้นนะคะ เขาจะบ่นเขาจะอะไรก็ช่างเขา เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าชาวสิงห์โดนบ่นโดนน้อย แล้วโดนเพ่งเล็ง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเก็บไปคิดมาก คุณเก็บไปเครียด แล้วคุณแบบรู้สึกว่าแบบเหมือน แรงกระเพื่อมในใจมันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บมันโมโหอะ แต่มันแสดงออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยผ่านไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะคะ ปล่อยผ่านไปเลยไม่ต้องไปสนใจ เจ้านายขี้บ่นก็ให้เขาบ่นไปอ่ะ เขาบ่นบ่นบ่นเหนื่อยเดี๋ยวเขาก็หยุดเองเนี่ยเห็นไหม หรือถ้าหากคุณเป็นระดับเจ้านาย คุณก็จะมีความจู้จี้จุกจิกพิรี้พิไรแล้วก็ขี้บ่นมากเป็นพิเศษ นั่นเป็นเพราะว่าคุณต้องการให้งานออกมาดี คุณต้องการให้ลูกน้องของคุณเต็มที่กับงาน อะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนเต็มที่ ถ้าทุกคนไม่โดด ถ้าทุกคนไม่เอาตัวรอดแต่ลำพัง ถ้าทุกคนไม่เอาเปรียบกันในที่ทำงานน่ะ เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะคุณค่อนข้างเป็นคนยุติธรรมเหมือนกันนะ คุณเป็นคนยุติธรรม คุณมาทั้งราชินีไม้ มาทั้งราชาไม้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้หญิงผู้ชาย ลักษณะนิสัยจะคล้ายๆกันเลยในช่วงมกราคมนี้นะสำหรับชาวสิงห์ คุณอยากให้ลูกน้องของคุณไม่เอาเปรียบกัน คุณอยากให้ทุกคนเท่าเทียมกัน คุณพยายามมอบความรักและความเท่าเทียมกันให้กับทุกๆคนนะคะ ได้เฮก็เฮด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกน้องบางคนก็อาจจะแบบ พลิกแพลงสถานการณ์เก่ง คุณก็เลยต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษหรือทำนองนั้น คุณมีความรู้สึกว่าถ้าหากลูกน้องคุณโอเค แอคทีฟ ขยัน แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจทำงานเหมือนกับที่คุณต้องการให้เป็นองค์กรมันจะออกมาดี งานมันจะออกมาดี ในทุกๆสายงาน ค้าขายก็จะ กำไรดี ติดต่อสัมพันธ์อะไรก็ทุกอย่างมันจะออกมาดีหมดเลย คุณก็เลยต้องการ ที่จะเคี่ยวเข็นลูกน้องมากเป็นพิเศษในช่วงมกราคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าเคี่ยวเข็นเนาะ อารมณ์เคี่ยวเข็นนะ ถ้าคุณเป็นเจ้านายคุณจะอารมณ์เคี่ยวเข็น ถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณจะมีอารมณ์ประมาณว่าทำไมเจ้านายจู้จี้กับฉันจังเลย <laughs> ทำนองนี้ การเงินล่ะคะ มาดูการเงินบ้างนะคะ การเงินไพ่พระฤาษีไพ่8เหรียญ มุ่งมั่นเก็บเงินไพ่6ไม้เท้าก็โอเคนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดแบบ บูมมากนะคะแต่ว่ามันมาเรื่อยๆคุณมีเงินที่จะ support ตัวเองที่จะสนับสนุนตัวเองคุณมีเงินที่จะใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ ค่าหนี้ค่าสินอะไรคุณสามารถที่จะดึงตรงนั้นมาใช้ตรงนี้มีเข้ามาประปรายคุณเป็นคนที่ขยันมากเก็บหอมรอมริบเก่งมาก แต่เงินเก็บมักจะไม่ค่อยเหลือหรอกนะคะไม่รู้ว่ามันไปไหนหมดทั้งที่พยายามเก็บแต่มันก็ยังมีทางออกไปอยู่ดีนะคะเพราะว่าไพ่พระฤาษีไพ่ ราชินีพระจันทร์อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคนไม่มีเงินนะเป็นคนที่มีเงินนะคะเป็นคนที่มีเงินเข้าเงินออกเข้ามือตลอดแต่ว่า มันมีเรื่องให้บริหารจัดการเยอะมันมีอะไรให้ใช้จ่ายเยอะบางทีค่าใช้จ่าย ก้อนใหญ่ๆมาแบบ เป็นเงินค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่เราต้องรับผิดชอบคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีนะคะหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวเองก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยในบางท่านภาระ ต้องดูแลลูกน้องบางคนเนี่ยนะคะมันมาทุกทิศทุกทางเลยค่าใช้จ่ายของคุณ ก็เลยกลายเป็นคนที่มีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามาเยอะด้วยแหละเป็นระดับ Emperor เป็นพระราชาจักรพรรดิขนาดเนี้ยมีเงินเข้ามาเยอะเนี่ยหมุนมาตลอดเลยแต่ ภาระรับผิดชอบเยอะ มันก็เลยไม่เหลือเก็บมันจะอยู่ระดับทรงๆตัว มีเงินเก็บเงินออมไหมมีแต่มันไม่เยอะเพราะคุณมีอะไรให้หมุนตลอดนะคะ ใครที่รอเงินก้อนเงินกู้เป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว รอเงินก้อนเงินกู้ค่ะ เดี๋ยวนะมันยังไม่เด่นเรื่องการเงินนะคะ เงินก้อนเงินกู้ที่รอก่อนนะคะช่วงมกราคมนี้รอก่อนนะ รอก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้มาถ้าจะได้ก็น่าจะเป็นปลายปลายเดือนนั่นแหละหรืออาจจะเลยไปที่กุมภาพันธ์นะคะรอก่อนนะคะ โอเค ลูกหนี้จะนำเงินมาใช้หนี้ไหมคะ ต้องทวงค่ะ <laughs> ต้องทวงถี่ด้วยแหละ ทวงเบาๆไม่ได้ต้องทวงหนักๆต้องทวงหนักๆสำหรับใครที่เป็นเจ้าหนี้แล้วคุณมีลูกหนี้นะคะ เขาจะนำเงินมาใช้คุณไหมเนี่ยคุณต้องทวงค่ะจี้เลยแหละนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ อือฮึนั่นไงแพงแม่ไม่งั้นไม่ได้ได้ยากค่ะได้คืนยาก ให้ยืมเหมือนให้เลยอะนะคะ ได้ยืมเขายืมได้เหมือนเขาขอได้นะ <laughs> ทวงยากวุ่นวาย ลูกหนี้ยังไม่เอาเงินมาใช้ในช่วงนี้นะคะรอก่อนนะ ส่วนเงินก้อนเงินกู้ที่คุณไปหยิบยื่นเอาไว้ก็รอช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้มันจะเป็นเงินที่มาจากที่คุณเก็บหอมรอมริบแล้วก็เงินจากการทำงานของคุณโดยปกติที่มันจะหมุนไปหมุนมานะคะ ทำนองนี้เดี๋ยวมาดูโชคลาภบ้างนะคะ โชคลาภ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ เดี๋ยวขอดูสิ่งที่ไพ่อยากบอกเรื่องทั่วๆไปก่อนนะคะไพ่อยากบอกเรื่องทั่วๆไปเรื่องอะไรเอ่ยราชาเหรียญเรื่องการเงินอาจจะมาช้าให้ทำใจแต่ไม่ใช่ให้ถอดใจนะทำใจหมายถึงว่าโอเครับรู้แล้วว่ามันจะมาช้านะระหว่างที่รอฉันจะต้องบริหารเงินที่มีอยู่ยังไง อะไรทำนองนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแต่มาช้าหน่อย นะเดี๋ยวมาแน่นอนนะคะจะได้รับข่าวสาร มันโดดเด่นเรื่องการเงินน่ะเนาะนะคะมันมีการ ล่าช้าสักนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะ พยายาม เขาเรียกอะไรอะ รายรับรายจ่ายให้มันสมดุลกันในช่วงนี้ระหว่างที่คุณรอเงินที่กำลังมาให้คุณบริหารจัดการเงินที่มีอยู่ให้ดีๆนะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภจะมีไหมจะมาจากอะไร ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ เด็กไม้ยังโดดเด่นเรื่องสามถ้วยเหมือนเดิม สามถ้วยใบเดิมนะคะ ไพ่ของความเป็นเพื่อน พลังงานของเพื่อนเด็กถือเหรียญเงินมาแต่มาทีละนิดมาช้าๆ strength แล้วก็ใบเดิม โชคลาภอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่โชคลาภอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่ ถ้าหากพอจะมีบ้างก็จะมาจาก เพื่อน มาจากเพื่อนนะคะแต่มันไม่ได้เด่นอะยังไงก็เบาๆแล้วกันนะคะ ยังไงก็เบาๆใครที่ชอบเสี่ยงก็อย่าเพิ่งลงทุนหนักมาก <laughs> นะคะไม่ค่อยเด่นเรื่องโชคลาภ ถ้าจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆจะมาจากเพื่อนอาจจะเพื่อนบอกต่อมาหรือเลขอะไรก็ตามที่คุณไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วแบบพูดคุยกันโพล่งขึ้นมาหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในงานเลี้ยงงานสังสรรค์แล้วมีการพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่มันนำพาถึงตัวเลขขึ้นมาหรืออะไรทำนองเนี้ยประมาณเนี้ย การเดินทางไกล โชคลาภไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไพ่จักรพรรดิออกไปเดิม งั้นผู้อ่าน เปิดแค่นี้เนาะ เพราะว่าไพ่เริ่มวนแล้วนะคะ ไพ่เริ่มวนละ โชคลาภยังไม่โดดเด่นมาก ถ้าจะมีคือมาจาก กลุ่มสังคมแวดวงงานสังคมที่คุณได้ไปเจอกับเพื่อนฝูง อาจจะมีการเล่าเรื่องอะไรบางอย่างสู่กันฟัง แล้วก็นำพาถึงการตีเป็นตัวเลขอะไรต่างๆนะคะ โชคลาภจะไม่อยู่ที่บ้าน โชคลาภของคุณ คุณจะต้องเดินทางออกนอกบ้านนะ เดินทางออกนอกบ้านหมายความว่าอาจจะไปเที่ยว เดินทางไกล ไปเจอเพื่อนฝูง ไปปาร์ตี้ ไปงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรบางอย่าง ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ไปทำบุญร่วมกันกับเพื่อนฝูง จะต้องก้าวขาออกจากบ้านไปแล้วไปเสี่ยงโชคข้างนอก อะไรทำนองนี้นะคะ จากการเดินทางไกล อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ นะโชคลาภมันไม่เด่นจริงๆนะคะ เดทออกมาอีกแล้ว เดทแล้วเดทอีกนะ นะคะ ชาวสิงห์ทำบุญ ทั้งเดททั้ง Tower ทั้ง Hanged Man เลยนะเนี่ยไพ่ใหญ่ออกเยอะ ทำบุญยังไงดีคะ ชาวสิงห์ ชาวสิงห์ ถ้าเดทออกมาอย่างนี้ก็ต้องไปบริจาคโลงศพ ช่วยเหลือโรงบริจาคช่วยโรงพยาบาล มูลนิธิต่างๆนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพ ไมเกรน ความเครียด ความดันกรดไหลย้อน แล้วก็สายตา แล้วก็ข้อเส้นเอ็นต่างๆ ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก ช่วยเหลือเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาส นอกเหนือจากทำบุญลงศพแล้วนะคะ โอ้ว้าว เด่นๆเลยค่ะ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ ทำบุญลงศพ ทำบุญไถ่ชีวิต ทำบุญเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาส เด็กยากไร้ ประมาณนี้ เด่นๆเลย นอกนั้นคือทำได้หมดทุกบุญนั่นแหละนะคะ แต่ว่าโดดเด่นตรงนี้แหละ เป็นพิเศษนะคะ สำหรับชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม โอเคค่ะ คลิปนี้คร่าวๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผู้อ่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกัน กดไลค์ไม่ไลค์ก็ได้ แชร์ไม่แชร์ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่เลื่อนมาแล้วมาเจอคลิปนี้ก็แปลว่าพรหมลิขิตขีดให้เรามาเจอกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปความรักจะมีแยกให้อีกต่างหาก ขอบคุณชาวสิงห์ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ